สวัสดีครับ วันนี้ น้องไอติมมาเข้ามาดู ผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่สวนของเราก็คือลองกอง ไอ้ลองกองที่สวนของเราปกติมีถึงเกือบ200ต้น แต่ที่แน่ๆเราตัดทิ้งเกือบหมด สาเหตุอันใดช้างป่าเข้ามาลุยวันเดียวเลยครับ เกือบ100ต้น เลยก็ตัดไว้แล้วก็เก็บไว้แค่2ต้นนี้ อีกไม่นานเขาคงมากินครับ เขามากินทุกปีทุกปีนะครับ
อร่อยไหม
ว้าว <laughs> อร่อยไหมครับ ถ้าไม่อร่อยที่สวนเขาก็ไม่รับไม่ซื้อส่วนใหญ่เขาจะเอาเฉพาะ
ทำไมอ่ะ มัน หนูไม่แกะเนี่ยลูก
ต้องแกะดีๆครับ
ไม่แกะไว้ไม่แกะให้มา
ปีนี้ก็ไม่ได้ แต่งเขาพูดง่ายๆก็ปล่อยตามธรรมชาติ
แบบเนี้ย
นะ
ไปดูก่อนนะว่า
ดู
เวลาแกะลองกองเนี่ยเขาบอกว่าให้แกะทางตูดนะ ยังไม่ใส่ก็แสดงว่ายังไม่ค่อยได้เนาะ
โอ้ ก็มันไม่อร่อยไม่หวานไม่หวานก็ผู้รับซื้อเขาก็ไม่อยากซื้อเอาน้องไอติมครับเอา
อ่ะน้องไอติม กินไปลูกกินไปกินไป
รับไป น้องไอติมเข้ามาสวนอีกเหมือนเดิมเพราะน้องไอติมว่าอยู่ที่บ้านร้อนเกินเข้าสวนนี้แหละเข้ามาอยู่ในต้นลองกองนี่แหละ หวานหรือยังครับ น้องไอติมก็ไปสมัครโรงเรียน ก็เมื่อวานดิ แล้วก็จะไปอีกไม่กี่วันนี้ก็ไปโรงเรียนแล้วครับน้องไอติมครับ น้องไอติมก็ไปโรงเรียนแล้ว ที่นี่แน่ก็ ถ้าวันไหนวันหยุดก็ให้เขาเข้าสวนเพื่อมาเรียนรู้ที่สวนพอโตขึ้นมาก็อยู่กับสวนนี่แหละครับ น้องไอติมครับ เอาหวานไหมครับลองกองหวานไหมครับ สำหรับมังคุดก็ทำการเก็บผลผลิตไปเกือบหมดแล้ว ในต้นนี้ ถ้าเราทำการแต่งกิ่งดีหรือไม่ใช่เอ้ยดิแต่งเขาดีๆก็ต้นหนึ่งก็หลายร้อยโลอยู่เหมือนกันนะแต่ดูดิ <laughs> ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีเลยโล่งๆเลย โล่งๆเลย นั่นมีอีกต้นหนึ่ง เอาน้องไอติมมาอีกต้นนี้เร็ว มีต้นหนึ่งมีสองต้นนี้แหละ คิดว่าช้างป่าคงอีกไม่กี่วันก็คงลงมากินนั่นแหละเพราะเขาเข้ามาสำรวจดูแล้ว ก็ให้เขากินไปถ้าเขาอยากกินก็ให้กินไป ก็เข้ามาทุกวันเลยช้างป่าครับแถวนี้ช้างป่าเยอะ ก็น้องไอติมก็ได้เรียนรู้ไปในตัว ก็ไม่ได้ไล่เขานะถ้าเขาจะกินก็ให้กินไปเขาจะโค่นก็ให้โค่นไปถ้าโค่นก็ว่าปีต่อไปก็ไม่ได้กินแล้วก็บอกเขาอย่างนั้น น้องไอติมมาโน่นแล้วมากับแม่ น้องไอติมมากับแม่แล้วครับ
จับเลย จับนะคะ
อ๋อน้องไอติมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็วันเสาร์เข้าสวนมา
วันเสาร์น้องไอติมเข้าสวนนั่นแหละคงจะได้ไปโรงเรียนวันจันทร์นู่นแหละครับเพิ่งไปสมัครเมื่อวานนี้
ดูลองกอง
<laughs> วันศุกร์ <laughs> แต่เขายังพูดไม่ได้ครับ คิดว่า
อ๋อยุงเยอะเข้ามาตรงนี้เดี๋ยวไปแล้วนะ
เอายุงเยอะเอาออกไปก่อนก็ได้ตรงนี้จุดนี้ยุงเยอะ โอ้โหตอนนี้ก็อยู่ไม่นิ่งแล้วครับ ต้องขอโทษขออภัยดูพ่อน้องไอติมก็จะเข้าสวนทุเรียน อ้าวไอสวนทุเรียนแปลงนี้ก็ครบรอบ1 ปี Happy Birthday เรียบร้อย ทุเรียนแปลงนี้เราปลูกหน้าแล้ง แล้งสุดๆเลย เดือนเมษาเมื่อปีที่แล้ว อันนี้ก็มาปีนิดๆก็สวยไหมไม่สวยหรอกครับ กลุ่มนี้ก็อยู่100 กว่าต้น น้องไอติมก็มาทุกวันมาเรียนรู้ทุกวัน ก็ให้เขาเรียนรู้เพราะให้เขาอยู่กับสวน น้องไอติมครับ
โอเคดูเรา กินลูก นี้ต่อ ครับ